เพราะโควิดคราวนี้ มันติดต่อง่ายเหลือเกิน มันเป็นวิกฤต ของโลก วิกฤตของประเทศ เวลานี้แม้ว่ามันจะลำบาก สิ่งที่ผมอยากจะเห็น คือทุกท่าน ยังมีกำลังใจ
แล้วเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน บี ที เอส Group ปรับตัวรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มอบเงินสนับสนุนมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ในโครงการ นักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปจัดทำประกันชีวิตแก่แพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ พร้อมทั้งเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการจัดทำกล่องบรรเทาทุกข์ส่งความสุขและกล่องปันน้ำใจ ผนึกกำลังเร่งฉีดวัคซีนให้แก่พนักงานส่วนหน้าทุกคนให้มีความพร้อมในการให้บริการประชาชน นอกจากนี้ยังได้รณรงค์และเชิญชวนให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนเพื่อลดความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งจัดทำเข็มกลัดเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้เห็นว่าพนักงานทุกคนของ บี ที เอส พร้อมที่จะให้บริการ และร่วมส่งกำลังใจเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไป เราพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน เพื่อที่จะได้เห็นรอยยิ้มคนไทย กลับมาอีกครั้ง